งานบีฟผมมาว่าวันที่ขึ้นเวทีวันกาล่ารอบแรกที่เปิดตัว ที่ตอนแบบมอบช่อดอกไม้มีน้องคนนึงเอามาให้น้องฟรีนเอามาให้แล้วพี่ชมสงสัยว่าเอ๊ะนี่เขาเป็นแฟน
อ่าค่ะใช่ค่ะ
ตลกมาก
กันเหรอ
เห็นอันนี้ปะแล้วเขาแกะปากอะ
ใช่ป่ะที่พี่ชมหันไปถาม หันไปถาม
เขา
โอ้เขา
คนอื่น
เหรอ
ชอบแก
เป็นแบบแฟนคลับแคปไอ้จังหวะนั้นอะแล้วเป็นเราสองคนอย่างเงี้ย
ถาม
ยังไงนะ
ใช่ป่ะครับใช่ไหมมันมีช็อตนี้ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ คนนั้นจับภาพจังหวะนี้ได้
ใช่
ไม่ได้
แฟนคลับคือแคปมาแล้วเขาแกะปากเป็นคำ
ปากครับ
เขาเริ่มแกะปากเลยใช่ไหม
ได้อะ ใช่เขาลง TikTok ไปแบบแกะคำเป็น
ปากปาก
wording ว่าแบบว่าใครนะยังไงนะ
วันนี้เทคนิคที่ใช้ในคดีเลยนะครับผมในการแกะปากคนอะไรอย่างเงี้ย
เออ แกะปากอะตลกมาก
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นพี่ชมพู่ถามเบกกี้จริงๆไม่ได้ไม่ได้คุยกับพี่มุกอะครับเบกกี้จะตอบว่าอะไรครับ อุ้ย react แรงสุดครับผม
เออ
นั่นดูน่าสนใจนะ
ก็ตอบว่าเป็นก็ตอบว่าเป็น พี่สาวของหนูค่ะ
อ่าขอรู้โอเค
อ๋อ
ครับผม
พ่อแม่ดุพ่อแม่ดุ
ครับผมอ่า